สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับพี่อีกแล้วนั่นเองเนาะวันนี้พี่ก็มีกิจกรรมที่เข้ามาใหม่ล่าสุด มาให้น้องๆ จับจองเป็นเจ้าของกันได้นะผมซึ่ง
Okay.
กิจกรรมนี้มา 2 แบบด้วยกันนะผม1จะเป็นสกินปืน 2 จะเป็นชุด แล้วก็จะมีสกินไอวอยด้วยนะผมสำหรับน้องคนไหน ที่กำลังรออยู่ ก็เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันนะผมว่าจะเป็นทางด้านของชุดแบบไหน เท่ไหมสกินปืนแบบไหนดีไหมเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันนะผมแต่ก่อนไปดูก็ฝากกัน กดไลค์กด sub กดติดตามคนละหนึ่งติดตามกันด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆและกิจกรรมใหม่ๆที่จะเข้ามานั่นเอง แล้วก็ช่วยกันถึง 2,000 sub กันด้วยนะครับผมตอนนี้ก็ อย่างเดือดอะครับ ตอนนี้แบบผู้ติดตามแบบ ลืมๆอะ <laughs> ซึ่ง ลงไปคลิปที่แล้วเป็นคลิปทางด้านของหน้ากากไฟคือแบบโดนขิงอะ ไอแบบจะมีน้องคนหนึ่งนะผมซึ่ง สุ่ม ได้ในราคาเดียวกันกับพี่ แต่ว่าได้ดีกว่าพี่คือแบบมาขิงพี่จัดเอ้ยแบบโอ้โห ไม่ไหวเลยนะครับเนี่ยเอ้ย <laughs> ไปครับผมเดี๋ยวเราไปดูทางด้านของกิจกรรมวันนี้กันดีกว่านะผมคลิกเข้าไปที่กิจกรรมกันเลยนะผมนี่ กิจกรรมนี้ก็จะมาในวันที่ 7 เมษายนงานวัดรางวัลเพียบนะผมซึ่งแจกชุดแรด้วยนะแล้วก็มี นี่ <laughs> แบบมีตาด้วยนะ แล้วก็มีหน้ากาก คือแบบของแรอะคือห้ามพลาดนะผมวันที่ 7 เมษายนนั่นเองมานะผม
Okay.
ทางด้านของกิจกรรมเราก็จะมีชื่อว่า Rock Music คลิกเข้าไปได้เลยนะผมซึ่งจะมาในโหมด 3 อย่างด้วยกัน จะมีชุด iWall แล้วก็สกิน Thompson นั่นเองนะผมคลิกเข้าไปเลยนะผมเฮ้ย ทำตั้งแต่วันที่ 26 มีนาไปจนถึงวันที่ 2 เมษายนนะผมไป
Okay.
มานะผมเข้ามาปุ๊บหน้าตาตู้ก็จะประมาณนี้นะผมซึ่งถ้ามาในตู้แบบนี้คือแบบการันตีเลยนะผมว่าได้แน่นอนนะผมไม่เหมือนแบบหน้ากากไฟเนี่ยแบบ มีเป็นพันก็ไม่ <laughs> มีเป็นพันก็ไม่การันตีอ่ะแต่ว่าถ้ามาในตู้แบบนี้คือแบบการันตีแน่นอนนะผมว่าได้แน่นอน แต่ว่าขึ้นอยู่กับจะได้ตอนไหนนั่นเองซึ่ง
Okay.
ทางด้านของ stat ปืนกันก่อนนะผม stat ปืนก็จะเป็น ระยะบวก2 damage บวก1 magazine -1นั่นเองนะผมหน้าตาก็ประมาณนี้นะผมเวลาถือก็ประมาณนี้ สีม่วงขาวสวยงาม คือเฟี้ยวจริงนะผม แล้วก็มีเอฟเฟกต์ ฟุ้งฟิ้ง <laughs> แล้วก็อย่างต่อไปก็จะเป็นชุดนะผมชุดทางด้านของผู้ชาย พี่ไม่แน่ใจว่าจะเป็น แวมไพร์หรือเปล่านะ น่าจะไม่ใช่นะ ชุดก็หน้าตาประมาณนี้ก็ มีประมาณ 6 ชิ้นด้วยกันนะผมชิ้นแรกก็จะเป็นเสื้อของน้องนั่นเอง เสื้อของน้องก็หน้าตาประมาณนี้ คือพี่ไม่ค่อยชอบนะเสื้อแบบประมาณนี้ <laughs> แบบ มันเกะกะลึงลัง แล้วก็ชิ้นต่อไปก็จะเป็นกางเกงนะผมกางเกงก็ประมาณนี้ ซึ่ง มีโซ่ไว้ด้วยนะ เฟี้ยวแล้วก็ชิ้นต่อไปก็จะเป็น skin รองเท้านั่นเองครับรองเท้าก็ประมาณนี้ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นทรงผม ก็ประมาณนี้แล้วก็ชิ้นต่อไปก็จะเป็น เสริมคางเหรอ กลัวคางแตกนะผม <laughs> กลัวคางแตกเลยต้องเสริมไว้ให้ด้วย <laughs> มันเป็นหูฟังพี่จินเฮ้ยฮัลโหล แล้วก็ชิ้นสุดท้ายก็จะเป็นสีหน้านั่นเองนะผมหน้าตาก็ประมาณนี้ ตาแดงนะผม ตาแดงคล้องไม่รู้จักบ้องปลือนั่นเอง หลอนนะผม แบบเต็มคาราเบลครับ แล้วก็ชิ้นต่อไปก็จะเป็น skin ice wall นะผมซึ่ง ice wall อันนี้ถ้าพี่จำได้ล่าสุดนะผมเขาแจกปะ น่าจะแจกนะ หรือว่าไม่แจกวะก็คอมเมนต์บอกพี่ไว้ได้นะพี่ก็หลงหลงลืมลืมต้องขอโทษด้วยแล้วก็ชิ้นสุดท้ายก็จะเป็น skin กระเป๋านั่นเองนะผมโอเคก็ประมาณนี้นะผมเวล3หน้าตาประมาณนี้เป็นกีตาร์ เขาเรียกอะไรนะ2คอ ในตัวเดียว เวลแรกก็จะเป็นแบบ เปียโนปะ <laughs> แล้วก็เวล2ก็ประมาณนี้เวล2ก็เป็นกีตาร์ไฟฟ้านั่นเอง เวล3ก็ประมาณนี้นั่นเอง นะครับผมโอเคแล้วก็ชิ้นต่อไปก็จะเป็น skin airboard นั่นเองนะผมหน้าตาก็ประมาณนี้ มาในธีมแบบสีชมพูนะตู้เนี้ย โอเคนะผมมาเดี๋ยวเราไปดูกฎกติกาในการสุ่มกันดีกว่านะผมไป ครั้งแรกก็จะเป็น9 19 49 99 199 299 399 และ 499 นั่นเองนะผมทั้งหมดก็ประมาณ 1,572 เพชรนั่นเองนะผมเดี๋ยว กี่บาทเดี๋ยวพี่จะขึ้นราคาไว้ให้นะผมโอเค มานะผมแล้วก็กฎกติกานะผมเลือก2สิ่ง ที่ไม่ต้องการออกนะผมพี่ก็จะเลือกอันนี้แล้วกันนะผมอันนี้ก็ กับ skin ice wall แล้วกันนะ แล้วก็คลิกไปนะผมมาครั้งแรกก็จะเป็น9เพชร จัดไปครับผมไม่พูดพร่ำทำเพลงเฮ้ยไล่เกลือก่อนไล่เกลือก่อน คือตาม step นะครับ ไล่เกลือก่อนครับผม โอเคน่าจะพอนะ ครั้งเดียวน่าจะพอนะ จัดไปครับผม ครั้งแรก อุ้ย อุตส่าห์เงียบนะเมื่อกี้ เฮ้ยทำแบบใจหวั่นเลยนะเมื่อกี้ ครั้งที่2ครับผม จัดไปฮึบ เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยจริงนะผมมือ ในกล่องศพอีกอย่างหนึ่งก็คือ skin กล่องศพนั่นเองครับผมหรือว่ากล่องดวงใจหน้าตาก็ประมาณนี้ต้องขออภัยด้วยที่ไม่ได้รีวิวให้เมื่อกี้ แล้วก็ครั้งต่อไปก็จะเป็น49นะครับผม เอาวะตื่นเต้นวะเฮ้ยชุดปะ เรียบร้อยแล้ว ครั้งต่อไป ถ้าไม่ได้นี่คือพอนะ คือแบบสเต็กปืนก็ มันก็เล่นได้อยู่นะ แต่ว่าถ้าได้ชุดนี้คือแบบจบเลยนะ <laughs> จัดไปครับผม จัดไปปึ๊บ เรียบร้อยแล้ว จิง เรียบร้อยแล้วจิน เรียบร้อยแล้ว แล้วก็กีตาร์พี่ก็มีนะเนี่ย ก็ใส่อยู่ <laughs> ก็มาหาจัดหาจองเป็นเจ้าของนะผมมีอีก7วันนะผมตู้นี้ น้องคนไหนเข้ามาสุ่มแล้ว ได้ไหม ออกไหม ก็คอมเมนต์บอกพี่ด้วยละกัน หรือว่าน้องคนไหนแบบดวงดีก็มาขิงพี่อีกละกันนะผมพี่จะดูว่าถ้าน้องคนไหนแบบว่าสุ่มภายใน4ครั้งเนี่ย คือแบบออกเนี่ย ออกชุดก็ได้ หรือว่าออกสกินปืนก็ได้เนี่ย มาขิงพี่หน่อยพี่อยากรู้ว่าจะมีแบบ มีคนไหมแบบดวงดีอ่ะ4ครั้งออกอะไรก็ได้ไอ้2ชิ้นเนี้ย มาขิงพี่หน่อยละกันนะผมก็ฝากด้วยละกันนะผมสำหรับตัวที่มีชื่อว่า อะไรนะ ล็อกมิวสิกนั่นเองนะผมก็ไปหาจับหาจองเป็นเจ้าของกันได้ สกินThompsonอันใหม่สวยงามนะผม โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับกิจกรรมวันนี้ น้องคนไหนชอบไหมตู้นี้ คอมเมนต์ไว้ได้นะผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า I say goodbye สวัสดี ครับผม ไปละโย